รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนุชเป็นประจำนะคะ ในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี Star Channel นะคะ และในวันนี้ค่ะนุชจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่โรงแรม เอ ทัช แต่ว่าไปทำไมนั้นนะคะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม เอ ทัช แล้วนะคะ แล้วเราก็จะบุกไปถึงในห้องครัวซึ่งอยู่ด้านหลังโน้นนะคะ ไปชิมอาหารอร่อยๆค่ะ ขโมยช่วงของพี่ตีเลยนะคะ ช่วงอิ่มนี้พี่มันนั่นเองนะคะ และในช่วงเช้านี้มีธรรมะจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ตามนุชมาก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
อันกลางดงพงไพรใครกำหนด ช่างงามงดกิจของสงฆ์ควรค้นหา พระอาจารย์นพดลวรธโม สำนักสงฆ์มะอึกแรด อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ไม่โววางโตว่าฉันแน่ ประจักษ์เป็นแน่แท้ หากใครผ่านพบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีงานบวงสรวงผ่านฤกษ์ สิบนาฬิกาแปดนาที ตามตำราของจีน วัตถุมงคลชื่อรุ่นว่า มงคลปฐมมหาจักรพรรดิ มีคนเขาบอกว่าตามตำราจีนฤกษ์นี้ วัตถุมงคลรุ่นนี้จะยิ่งใหญ่เป็นแถวหน้าของวัตถุมงคล วัตถุประสงค์เพื่อสร้างวิหาร สำนักสงฆ์แห่งนี้อัตคัดนักเพราะอยู่แดนไกล ได้คุณไผ่บ่อไร่คนใจบุญรุ่นใหม่ มาช่วยอำนวยความสะดวก มาร่วมมือกันช่วยสำนักป่าแห่งนี้จนจริงๆ ไม่ใช่แกล้งจน แบบพิมพ์ออกแบบโดยช่างศิลป์งามงดเกินบรรยาย เจอกันอีกครั้ง พุทธาภิเษก สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สำนักสงฆ์มะอึกแรดจังหวัดตราด เมื่อวันไปถ่ายทำรายการฟ้าเปิดตลอด ชาวบ้านบอกว่าก่อนวันงานมีฝนตกตลอด เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งขอกระซิบคุณผู้ชมอีกนิดนึง พยายามดูให้ดีตรงบาตรน้ำมนต์ มีข่าวดีมาช่วยคุณ ต้องอย่ากระพริบตาดูให้ได้ในช่วงนี้
อาตมา พระนพดลวรธัมโม นะ ก็ เป็นคน ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี สามชุก มาอยู่ที่นี่นานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆจนกระทั่งปัจจุบันได้บวชที่กำแพงเพชร แล้วก็ มาจำพรรษาที่นี่ สำนักสงฆ์มะอึกแรดนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ก็ร่วมราวประมาณเกือบสิบปี ปีนี้พอดี สำนักสงฆ์นี่ ฟังจากคนเก่าคนแก่บอกมาว่าสำนักสงฆ์นี่มีอายุประมาณ สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งอยู่บนเขา เพราะสำนักสงฆ์มะอึกแรดแห่งนี้ มีพำนักมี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 อยู่บนเนินเขาสมัยก่อน เป็นสำนักเล็กๆแล้วก็ไล่ตามไหล่เขาลงมาจนกระทั่งมาตั้งในสถานที่ปัจจุบัน เป็นสำนักเล็กๆที่ปฏิบัติธรรมสายขององค์หลวงพ่อฤาษีดำแห่งวัดท่าซุง เรียกว่าสายมโนมยิทธิ โดยการสอนจากครูบาอาจารย์นำมาสอนกับลูกศิษย์ทั้งหลาย ก็ร่วมสิบปีมาอยู่ที่นี่ ฉะนั้น อาตมามาอยู่ที่นี่ก็มาที่นี่ก็มีศาลาเพียงสองหลังสามหลัง ก็มีอะไรมากเป็นศาลาไม้ที่เก่าชำรุดทรุดโทรม ฝนตกหลังคารั่ว ก็เลยมีดำริจะสร้าง วิหารขึ้นมาหนึ่งหลังสร้างกุฏิขึ้นมาหนึ่งหลังปัจจุบันนี้กุฏิ สำเร็จแล้วเหลือแค่เก็บงานอีกแค่ไม่เท่าไหร่วันสองวันก็คงจะต้องเสร็จ แล้วก็วิหารหลังใหญ่ที่ใช้งบประมาณอีก พอสมควรที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่มาปัจจุบันนี้อาตมามีดำริในการอยากจะสร้างพระเนื้อเงิน พระเนื้อเงินที่อาตมาจะสร้างเพื่อปรารถนาจะให้เป็นการสงเคราะห์กับ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ก็หมายความว่า พระเนื้อเงินการสร้างพระที่ไหนก็ตามก็มีพลานิสงส์เท่ากันทั้งหมด แต่ว่าอานิสงส์ที่มากน้อยผิดกันก็ตรงที่ว่า พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่าการสร้างพระดินสร้างพระปูนสร้างพระโลหะต่างๆเนื้อทองเหลืองทองแดงแรงต่างอานิสงส์ย่อมไม่เท่ากัน อาตมาก็มีความสำคัญเห็นในใจว่าการสร้างพระเนื้อเงินนี่น่าจะมีความสำคัญอย่างสูง เพราะในเขตบ้านเราปัจจุบันก็มีเนื้อเงินอยู่สององค์องค์ที่สองคือของเรา ในจังเขตจังหวัดตราด ในเขตจังหวัดตราดองค์ที่สองเป็นของเราที่กำลังจะสร้างขึ้นอาตมาก็เลยมีดำริในใจก็เลย ขอความอนุเคราะห์จากลูกศิษย์ ให้เป็นผู้จัดการดำเนินการแทนเพราะอาตมาเป็นพระเห็นธรรมของพวกนี้แลจะลำบากยากเย็น ตามวินัยของพระเจ้าเขาไม่อนุญาตให้พระสงฆ์เป็นผู้ดำเนินการต่างๆจึงต้องมอบให้กับลูกศิษย์ที่ไว้วางใจได้สงเคราะห์ในพระศาสนามาร่วมบุญร่วมกัน โดยการสร้างพระ สมเด็จองค์ปฐมปางจักรพรรดิคือต้องการหล่อขึ้นมาเพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ไปชนปีเจ็ดสิบที่จะมาถึงนี้ หมายความว่าเจ็ดสิบคือพ้นภัยจากปีหกสิบไปแล้ว ให้ภัยที่จะเกิดขึ้นในสมัยที่ตั้งแต่ห้าสิบ แปด ห้าสิบเก้า หกสิบนี่เป็นภัยใหญ่พอสมควร เรียกว่าอุกฤษพอสมควรแต่มันดันขึ้นไปอีก สองสาม ปีหลังจากหกสิบดันขึ้นไปอีก สองสาม ปี แต่อาตมาตั้งใจว่าจะอธิษฐานขอเป็นถึงเจ็ดสิบไปเลยเพื่อให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ จึงมีดำริในการที่จะหล่อพระเนื้อเงินเพื่อสร้างไว้ในในสำนักแห่งนี้ แต่ว่างบประมาณในการจัดสร้างนั้นไม่มีก็เลยต้องขอความอนุเคราะห์จากญาติโยมพุทธบริษัททุกคนมาร่วมกัน โดยการออกวัตถุมงคลให้ผู้ดำเนินการออกหมายความว่าในสุพรม วณิชเวชารุ่งเรืองกับบิดาของ ของคุณโยมสุพรมนี่ ร่วมกันจัดสร้าง เพื่อที่จะนำวัตถุมงคลมาเปิดให้ญาติโยมพุทธบริษัทได้จองและนำมาปัจจัยทั้งหมดมาร่วมหล่อเป็นองค์พระให้สำเร็จประโยชน์ในวันที่สิบธันวาคมพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จะถึงนี้ ตอนช่วงเช้า ทางวัดก็จะมีการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลก็จะมีพระเกจิอาจารย์นั้นหลายองค์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกในสายภาคตะวันออกของเรา ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทั้งหลาย จงร่วมใจร่วมกันสร้างจงขอเชิญญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมาร่วมใจร่วมกันสร้าง พระเพื่อเทิดคุณ องค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เทิดคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เทิดคุณพระอรหันต์ทั้งหมดเทิดคุณครูบาอาจารย์คือพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทุกพระองค์ พรหมเทพเทวดาทั้งหมดทุกองค์ทุกท่านเทิดคุณคุณบิดามารดา เพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์ในบ้านเป็นพรหมของลูกที่ประเสริฐที่สุดเทิดคุณ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เทิดคุณ บรรพบุรุษของคนไทยสร้างชาติไทยให้เราได้อยู่ แล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมทั้งหลาย ขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนทุกท่านจงมีความเจริญรุ่งเรือง ในธรรมขององค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความคล่องตัวทั้งห้าประการคือคล่องตัวทางด้านการงานหนึ่งการเงินหนึ่งตำแหน่งหน้าที่หนึ่ง ทางด้านครอบครัวหนึ่งและทางด้านญาติสนิทมิตรสหายหนึ่งขอให้ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ที่รับชมรายการนี้จงมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นไป ขอความไม่มีและความไม่รู้ทั้งปวง ภยันตรายใดๆทั้งปวงจงอย่าได้ปรากฏมีจงอย่าได้ปรากฏมีและจงอย่าได้ปรากฏมีกับญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่ทุกท่าน ที่รับชมรายการในช่องนี้จนฝ่าจะเข้าพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิดสาธุเอวังโหตุขอความปรารถนา จงสำเร็จทุกประการเถิดสาธุเจริญพร
สวัสดีครับผมนายสุพรหมมณิวิชารุ่งเรืองนะครับผมหรือว่า เรียกเล่นว่าไผ่บ่อไร่แล้วกันครับคือเหตุผลที่ผมมาร่วมสร้างพระ ร่วมสร้างวัตถุมงคลที่เนี่ยก็เนื่องจากว่าโดยที่ว่าพระอาจารย์นะครับท่านได้ เมตตาว่าเห็นว่าทางเรา มีความ ประสงค์ที่จะช่วยเหลือทางวัด เราก็เลยได้เข้ามาตรงนี้ครับมาคือมาสร้างวัตถุมงคลเหรียญรุ่นมงคลปฐมจักรพรรดิซึ่งตามพระดำริของพระอาจารย์เป็นการชำระหนี้สงฆ์ด้วยก็จะเห็นว่าเป็นส่วนที่ดีสิ่งที่ดีและอย่างวัดนะครับยังขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะทำวัตถุมงคลอื่นอีกหลายๆอย่างอย่างเช่น ศาลาการเปรียญอะไรก็คือยัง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 ไม่สมบูรณ์แบบกุฏิหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งพระวิหารก็ก็ตามครับก็เลยยัง ขาดปัจจัยตรงนี้ มีพิธีครับพิธีเริ่มวันที่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับผมพิธีจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าครับจนไปจนไปถึงหกโมงเย็นเลยครับคือช่วงเช้าเนี่ยครับทางวัดจะทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นมงคลปฐมมหาจักรพรรดิรุ่นนี้ครับแล้วก็รอบบ่ายจะเริ่มการเทหล่อพระพุทธรูปโดยมีเกจิอาจารย์ในจังหวัดตราดครับหลายๆรูปที่ว่า ท่านเมตตานั่งปรกให้ด้วยครับตรงนี้ครับผมก็ใครที่ว่ามีโอกาสหรือว่าแวะเวียนมาแถวจังหวัดตราดนี่ครับก็แนะนำให้มาครับตรงนี้ครับสำนักสงฆ์มะอึกแรด ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับผม คือแวะเวียนมาทำบุญได้นะวันนั้นเลยครับ คือวัตถุมงคลชุดนี้นะครับเนื่องจากด้วยว่าได้รูปแบบที่สวยงามการออกแบบเป็น มีงานศิลปะเข้ามาด้วยคือมันมีความวิจิตรศิลป์เข้ามาด้วยพระออกมาในแบบสวยงามรูปแบบเหรียญเป็นแบบที่สวยงามแล้วก็กึ่งทันสมัยกึ่ง สมัยก่อนครับผมคิดว่ามีความคลาสสิกมากตรงนี้ว่าถ้า อยากเชิญชวนนะครับร่วมสั่งจองกันครับณวันนี้ครับเยอะๆครับรายได้วัตถุประสงค์สร้างพระพุทธรูปแน่นอนครับและอีกส่วนหนึ่งวัตถุมงคลชุดนี้สร้างในจำนวนจำกัดถ้าว่าหมดแล้วก็คิดว่าคงจะหางานอย่างนี้ยากครับผม
ถึงจะอยู่ป่าท่านเป็นพระใจดี เป็นพระใหม่ไฟลุกโชนด้วยแรงธรรม ยึดแต่คำที่ดีตามรอยพระพุทธเจ้า พระอาจารย์นพดลสำนักสงฆ์มะอึกแรดฝากไว้ให้ท่านจำอยู่บ่อไร่จังหวัดตราด สนใจร่วมบูชาวัตถุมงคลโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สี่ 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 สอง หรือจะร่วมทำบุญผ่านบัญชีสำนักสงฆ์มะอึกแรดธนาคารไทยพาณิชย์สาขาย่อยแสนตุ้งออมทรัพย์เลขที่บัญชี เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด ห้า สี่ พระอาจารย์นพดลวรธรรมโม
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้โหเต็มอิ่มกันไปเลยนะคะ ทั้งไปรับประทานอาหารอร่อยๆที่โรงแรม เอ Touch นะคะ ทั้งไปชมช่วงเช้านี้มีธรรมะกับพี่ตีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่โรงแรม เอ Touch ค่ะ ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงอาหารอร่อยๆนะคะ ฝีมือพี่เชฟชอนด้วยนะคะ ใครอยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ สามารถมาได้นะคะ ที่โรงแรม เอ Touch นะคะ ในซอยร่วมฤดีค่ะ และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะน้ำผึ้งแท้พร้อมดื่มตาบีบีนะคะ ปราศจากสารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ เดอะมอลล์ทุกสาขา และไฟนาวค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้สนับสนุนของเรานี่เลยหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ค่ะ ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วจริงๆนะคะ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆของโรงแรม เอ Touch ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำรายการค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราได้นะคะ เป็นประจำเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงนะคะ ทางช่อง เอ็ม วี Star Channel ค่ะ และถ้าชมไม่ทันนะคะ สามารถชมรีรันได้ในเช้าวันจันทร์ค่ะ ตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะคะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วจริงๆค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ